สี่พันชั่วโมง ใช่ไหม ฝันเห็นช้างก็ต้องเก้าห้า ตายเก้าห้าเลขอันอีกแล้ว สมจิต ขอบคุณมากค่ะ เจ็ดเก้าห้า บันเทิงปทุมมวด ปทุม เออเขาบอกเจ็ดเก้าห้า โอ้เจ็ดเก้าห้าแล้วก็อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ เก้าห้า งวดที่แล้วหวยออกอะไร งวดที่แล้วมันออกเก้าห้าไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวต้องจดไว้ก่อนนะ มันก็เลขสวยๆทั้งนั้นอะเจ็ดเก้าห้า เออ สองตัวเดี๋ยวก็เราก็รู้เองอะถ้าซื้อบนมันก็ต้องซื้อสองตัวด้วย พึ่งน้อย สวัสดีจ้าพึ่งน้อย ขอบคุณมากนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ สิบสี่ท่าน สี่สิบสามไลค์ ตอนนี้เราไม่รอใครแล้วนะ เอ่อ ท่านปมท่านแปรป่ามานมมนะ จะเข้า เก้าศูนย์ห้า เจ้างวดที่แล้ว แม่นแม่นแม่น เก้าศูนย์ห้า งวดที่แล้ว พี่รันกลัวมันจะออก ห้าศูนย์เก้า ไง <coughs> กลัวมันจะออกกลับกันนะช่วงตอนนี้ ก็กลัวหวยออกกลับไหม ออก <coughs> ทานแล้วค่ะ ทานแล้ว อ้าว ป่ามานะ ขอบคุณค่ะ ป่ามานะมาแล้ว พอพูดถึงก็มาเลยค่ะ วันนี้เราใส่สร้อย อ่า อ่า อธิษฐานก่อนเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภนะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ที่พี่รันร่วมสร้างอ่ะ ร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็บูชามานะคะ บูชามาเจ็ด เอ่อ ก็เจ็ดพัน เจ็ดพันเปี้ยเลยนะ เลขเจ็ด เอ่อ เจ็ดพันพอดีเลย อืม เอ่อ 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 ทอง เอ่อ ทอง เอ่อ องค์เล็กนะ ไม่ใช่องค์ใหญ่ ทองล้อมเพชร อืม <coughs> ร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณ ก็เลยบูชามาองค์หนึ่งอะ ไปกดได้ดูคลิปมาแล้วนะคะ วันก่อน เอาบ้าน ปุยนุ่นชนทิชา รู้ <laughs> พี่รันก็เสีย พี่รันก็จะเอางวดนี้คืนดีใจค่ะ ได้เจอคุณ คุณแอด สวัสดีค่ะ พึ่งน้อย สวัสดีค่ะ ป่ามานะ มาตั้งนานแล้ว พี่ไม่ได้อ่านครับ ฮึ ป่ามานะมาตั้งนานเนี่ย อ๋อ ทำไมจะไม่อ่าน นี่ไง ป่ามานะ สวัสดีค่ะ เนี่ย ข้างบนไม่เห็น ไม่เห็นป่ามานะมาเลย อ๋อ อีกคนใช้สองช่องใช่ไหม ไม่มีนะ ป่ามานะใช้สองช่อง อืม ขอบคุณค่ะ ป่ามานะค่ะ ขอบคุณมานะ วันนี้ขึ้นแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ ป๋าขา ขึ้นชั่วโมงเดียวค่ะ ขึ้นชั่วโมงแล้วก็รีบขึ้นรีบลง ขอบคุณมากค่ะ ป๋า ป๋าบอกหวยหน่อยสิ หวยออกอะไรอ่ะ อืม เผื่อ เดี๋ยวพี่รันจะเอา เอา เอาเลข มี <laughs> ก็มี มี มีพี่มานะไง ใช่ช่องป๋ามานะหรือเปล่าล่ะ พี่มานะน่ะ มีบอกป๋าว่ามี เอ๊ะพี่รันว่าไม่มีนะป๋า พี่รันก็จ้องอยู่ที่ทีวีตลอดเลยนะ แม่ดาสบีนะคะ แอดคิดถึงนะ ไม่ไลฟ์สดคนนี้เหรอ เออ <coughs> แม่ดา เอ่อเออช่วยติดตาม เอ่อ ไม้เท้าแจกฟรีด้วยนะคะ ไม้เท้าแจกฟรี ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีค่ะ แล้วก็ป๋า อ่าป๋าหนอชาแนลช่วยช่วยเข้าไปกดติดตามด้วยนะคะป๋าหนอชาแนลบอกแล้วพี่ไม่ได้อ่าน อืมไม่ได้ไม่ได้อ่านจริงเหรอ พี่รันไม่ได้อ่านจริงเหรอ ไม่น่าจะพลาดนะคะป๋ามานะมาเนี่ย เดี๋ยวนะคะ โอ้สายลุย สวัสดีค่ะแม่ขอโทษ ล่าสุดทำงานบ้านอยู่ไหนครับ หลับเลยก็เลยไม่ได้เอาติดตามโอ้สายลุยด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะคน love โอ้สายลุยติดตามด้วยนะคะ โอ้สายลุยค่ะ ขอโทษนะคะป๋าไม่ได้อ่านป๋ามานะขาขอโทษด้วยนะคะพึ่งนะแวดไม่ได้อ่านสายตาสั้นนะคะป๋าอย่าป๋าอย่าโกรธขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะไหว้งามๆค่ะไหว้งามๆกราบงามๆนะคะ ไม่ได้อ่าน <laughs> มารกอชาแนลสวัสดีค่ะพี่รัน พี่ลุงนะไม่ใช่นะคะ พี่รันนะคะ พี่รัน ขอบคุณมากค่ะสิบท่านสี่สิบแปดไลค์ขอบคุณมากค่ะ <coughs> พี่รันนะคะ พี่รันนะคะ <coughs>